ทำไมวันนี้ไม่ค่อยรับสั่งอะไรเลยพะยะค่ะ
ไม่รู้สิ ฉันรู้สึกเวียนหัวยังไงก็ไม่รู้
ประชวรหรือเปล่าพะยะค่ะ
เปล่า ดูเหมือนจะมีพายุนะ
พะยะค่ะ
ทำไมฟ้าร้อง ไม่ใช่ฤดูมรสุมซะหน่อย นั่นสิเพคะ หม่อมฉันก็รู้สึกอ้าวๆยังไงพิกล ฉันก็รู้สึกร้อน
หม่อมฉันรู้สึกเย็นๆ ออกจะหนาวเสียด้วยซ้ำเพคะ
เอาละสิ ต้องมีใครสักคนที่ไม่สบายล่ะ บุษบาล่ะร้อนหรือหนาว
อากาศค่อนข้างเย็นเพคะ
แล้วคนอื่นๆล่ะ ร้อนหรือเย็น
อากาศเย็นเพคะ
สงสัยจะมีแค่เราสองคนนะที่ไม่สบายคุณจอม แปลกจริง ทำไมอยู่ๆก็ร้อนขึ้นมาเฉยๆไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย
เหล่ามหาเล็กถวายเวรนอน ดังรายนามที่ได้กราบบังคมทูลไว้แล้ว พระพุทธเจ้าข้า ขับดนตรีถวาย ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายนางพระบำเรอณบัดนี้
พระอาญาไม่พ้นเกล้า หม่อมฉัน ขอประทานเบิกตัว แข หญิงพรหมจรรย์แห่งเมืองประจีนเข้าถวายตัวเป็นนางบาทบริจาริกา เพื่อรับใช้เบื้องพยุคลบาท ควรมิควรสุดแต่จะบัญชา
เข้ามาถวายตัว